สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมาเสนอ ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ของวันที่ 12 สิงหาคม 2562 นะลาวสตาร์ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับเมื่อวานนี้เข้าอยู่เนาะเข้าอยู่ ครับ เข้าไหมเข้าอยู่เนาะ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีเลยนะครับ มาวันนี้มาดูกัน0กับ1นะครับวันนี้นะ0กับ1นะครับ1551 1661 771 1881 991 4550 4660 4770 4880 4990นะครับ ไปกินเพราะ เอ้ยโอ้เนาะ แมวขึ้นมานี่ไหมกินห่อของหวาน เอาของหวานวางไว้ บอกว่าไม่ให้กินไม่ให้กินครับ แมวพวกนี้ กินทุกอย่าง ยกเว้นพิซซ่าไม่กิน อ่ะ ครับ เก็บไปนะครับอันนี้นะครับ เก็บไปเลยเก็บไปแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยว เอาแมวออกจากห้องก่อนเข้ามาวุ่นวายในห้อง ไปบ้านไหนนะครับ เจอได้อย่างครับตามนี้ก็แล้วกันนะครับขอบคุณมากนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ ครับ